ยี่สิบเอ็ดมิถุนาลามาแล้วหลายหนลาจนทศพลนะแทบจะหมดปัญญา เลยนึกถึงคนนะที่ต้นตำราไปค้นคว้ามาทายสิว่าเพลงใคร
คู่บุญคู่บวชชุดที่ เก้า นำโดยทศพลหิมพานต์ศรีไพรไทยแท้
ไม่เป็นไรนะลูกเอ๋ยจะเป็นตุ๊ดกระเทยก็ไม่เคยว่า ทดแทนน้ำเหงื่อใครน้ำนมที่ได้เลี้ยงดูเจ้ามา
และนักแหล่สาวเสียงดียิปซีศรีสาคร
ลูกอ้อนงอแงแม่ก็งงงัน จวนสายันละตะวันก็เคลื่อนเดือนคล้อยให้ลูกหลับนอนแล้วเจ้ายังอ่อนสำอ้อย
โฟร์ เอส Thailand สร้างสรรค์เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน